ទិញរបស់ញ៉ាំណាចា
ទៅចូលទៅอะไรนะดีน่า
อะไร
วันนั้นนี่วันนี้អូនใส่ชุดสีแดงចឹងวันนี้អូនត្រូវซื้อขนมสีแดง ได้ไหม
ได้
ไปเลย
หาขนมสีแดงก่อนนะคะ
วันนี้ไปหาซื้อขนมสีแดงนะคะทุกคน
ขนมสีแด
ว้าว
ง
สีแดงจริง ๆ ด้วย ดูอีกทีดูอีกทีขอดูอีกที
นี่
ดูชัดๆหน่อย ขอดูชัดๆหน่อย
แดงติม
แดงติมปุ๊โอ้ก็มีลายเลือกติด
ค่ะ ไปหากันต่อ
ไปหากันต่อ
อันนี้ไงป๊อกกี้สีแดง
โอเค ได้สองอย่างเหรอ
ใช่
ขอดูหน่อย
อันนี้ นี่ไงสองอย่างแล้วก็ไปซื้อ
พอแล้วนะคะสองอย่างนี่แหละ
เอาอ่ะอยากกินอันนั้นน่ะ
ที่ไหนไหน
กินอันเนี้ย
เอาเขียนให้ไม่เอาเหรอไอ้สีแดงเมื่อกี้อ่ะ
จะเอาวันนี้
เอานั่งเหรอเอาเลย
สีแดงมีอยู่สีแดง
เอาเลย
เก็บไปกินนอนด้วยไงเวลาหิวอ่ะ
อันเดียวพอ เหรอแต่
มีช็อกโกแลตด้วยนะ
พี่น้องมาหาช็อกโกแลตสองพี่น้องมาหาช็อกโกแลต นี่นะนี่นะเอาอะไรเหรอหาอะไรเหรอ
แล้ว
อะไร
นี่ไงช็อกโกแลตดูไบ
ไม่ใช่ หลอกเขาแหละ
นี่มวยตก
អូធ្វើ content អីទេ content ឲ្យយកអាពណ៌ក្រហមឥឡូវមកដល់ដូរ
ก็ห้ามแม่
เปลี่ยนใจតិចយកអានេះតិចយកអានោះ
ว่ากติ
អាណាគេមើលទៅលោកឡងគេអញ្ចឹងកុហកគេអញ្ចឹងអាណាគេមើលឯងទេ
គេ
បានមកនេះមើលកុហកគេអញ្ចឹងអាណាគេ មើល
នេះ មានក្រហមแม่បើណាមានក្រហមយកបាននេះក្រហមហ្នឹងពីងហ្នឹងណាក្រហមแม่
พอแล้วไปไปไปเลย ไม่ชอบดูมืออีกทีมือได้อะไรบ้าง ดูก่อน ได้อะไรบ้าง
ได้ชิเล็กเก๊กก็เก๊กก็เก๊ก
ได้อะไรบ้าง
ได้ขนมชุกโก แล้วก็
ไปหาซื้อแต่ไปซื้อตกนะ
โต๊ะอะไร
ไม่ได้ซื้อหนังสือเขียน
โต๊ะอะไรโต๊ะ
เดินไปอะอุ้ยนี่ตัวสมัยสายเชิง
โอ้เตะต่อ